สบายสบายสไตล์ภานุพงศ์นี่เราจะมาอัปเดตงานแต่ละงานนะครับ แล้วก็ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะมาอัปเดตว่าน้องนนท์ของเรานะครับ ไปทำอะไรมาบ้างที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ แล้วตอนนี้ เรามีคิวงานที่ไหนต่อมาอัปเดตกันครับ มาแล้วนะครับดูสภาพ
สวัสดีครับ ดูดูดูตาครับ
สภาพดิ
ตาหวาน
ตาหวานทำอันนี้ไม่ได้ทำตานะฮะอันนี้
อันนี้คือ
เนื่องจากบุกกับงานมาแบบติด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 อันนี้เพิ่งมาถึงบ้านเลยนะเนี่ย
แบบเมื่อกี้เรายาววันหนึ่งอาทิตย์ครับก็เลยตาหวานนิดนึงนะครับเพิ่งมาถึง
อ่า
นะครับผม
ไหนจะไปที่หนองบัวนี่เราไปที่ไปทำอะไรนะมอบทุนเหรอ
หนองบัววันที่วันที่สิบเจ็ดนะครับไปมอบทุนการศึกษาให้เด็กน้อยนะครับ
อ่า โอ้สาธุสาธุ
เป็นโรงเรียน โรงเรียนที่นนท์เคยเรียนครับตั้งแต่หน่อยตั้งแต่ปหนึ่งฮอดมสาม
ขอให้ปังขอให้รวยเลย
โรงเรียนบ้านหกต้นทาง
สุดยอดเลยครับสุดยอดผมเห็นภาพบรรยากาศนะครับทั้งครูบาอาจารย์ทั้งเด็กๆนะครับน่ารักกันทุกคนนะครับ
มวนกุ๊บครับ
ขอให้ บุญกุศลนี่นี่ส่งผลให้นู่นนี่ร่ำๆรวยๆเนาะทั้ง เอฟ ซีทุกคนนะครับทั้ง
สาธุครับ
เอฟ ซี ทุกคนนะครับคนที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้รวยๆขึ้นกันอ่าต่อมาเขาก็ ต่ออีกก็ไปที่ไหนอีกนะ
ต่ออีกจากวันที่เจ็ดแล้ววันที่สิบแปดเราไปที่อุบลครับ
บ่แม่นธรรมดาเลยครับท่านผู้ชมอันนี้มาราธอนอีหลีนะครับ
เกือบสี่ร้อยกิโลครับจากหนองบัวลำพูลงมาอุบล
เขาเรียกว่าอีสานอีสานเหนือเนาะเขาเอิ้นทางพุ่น
แม่นแล้วก็แล้ว
แม่นว่าอีสานเหนือ
แม่นแล้วก็สิถ้าไหนไปอีสานใต้บ่อุบล
อ่าถ้าบ่แม่นเอออุบลอีสานใต้เนาะ
เกือบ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 สิลงไปฮอดพุ่นเกือบสิใต้
ว่าจากอีสานเหนือ
ห้าร้อยครับ
ลงอีสานใต้ จากหนองบัวไปที่อุบลอุบลไปทำอะไรกัน
อุบลเราไปงานเป็นงาน อุปสมบทครับงานบวช เป็นเป็นคู่แฝด คู่แฝดบวชบวชพร้อมกันกับอายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
อันนี้คืองานอุปสมบทอันนี้ก็งานบุญใหญ่นะครับงานบุญใหญ่นะครับต้อง
เป็นงานบวชเพิ่นเป็นงานบุญใหญ่ โอ้พี่น้องเขาอลังการล้านสร้าง
อนุโมทนาเลยนะครับอันนี้ก็มีแต่งานบุญเอาปังๆนะครับปังๆรวยๆกันทุกคนนะครับ
ฟังครับฟังสาธุครับสาธุ
<laughs> ขอให้งานไหลมาเทมานะครับ อ่า
แล้วติไป
ตอนนี้แล้วอีกนะครับยังยังบ่ได้แค่นี้ครับท่านผู้ชมประมาณแบบมาราธอนธรรมดานะครับแบบ
ทีนี้เดี๋ยว
วิ่งแบบล่อนี่ปัดฝุ่นเลยนะฮะ
สิบแปดเราขึ้นเวทีสามทุ่มลงสี่ทุ่มนะครับ
จี๊ดเลยครับ
ที่ที่ที่แรกที่เจ้าภาพเพื่อใจขึ้นหาทุ่มลงหกทุ่มครับนุ่นก็เลยขอขึ้นสามทุ่ม ถึงสี่ทุ่มเพราะว่าเล่นเสร็จแล้วต้องตีรถจากอุบล ลงไป ตึกแกรมมี่ครับ
โอ้
อยู่ที่กทม
อัดรายการต่อ
อัดรายการดนเพลงต่อครับ
ไม่ธรรมดา
เมืองตาครับ
<laughs> ขอกำลังใจเด้อกดไลค์เด้อกดแชร์เด้อกำลังใจเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องของสบายสบายสไตล์ภานุพงศ์หรือว่าช่องนนท์ดวลเพลงชิงทุนเหมือนกันนะครับเบิ่งสภาพน้องเฮานะครับนี่ครับบ่แม่นธรรมดานะครับ
พยายาม ว่าว่าหันมาสิแวะเอาไม่กิมฟันคำว่าคำตาอยู่หัน
<laughs>
มันว่า
แต่ก็ดีนะมีขับรถเราก็ยังมีคนเปลี่ยนขับใช่ไหมเอออันตรายนะครับ
มีมีครับมีมีมีคนขับรถให้
ก็ยังมีพอดีมีน้องคอยช่วยขับด้วยนะครับ ก็อยากขอกำลังแรงใจนะครับ ขอให้ยอดวิวนะครับทะลุทลายนะครับจากเบื้องแน่ร้อยล้านวิวมันเป็นยังไงก็อยากเห็นนะครับก็ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคน <laughs> ก็อยากได้ เอฟ ซี ทุกคนแหละซอยกันแม่นบ่ซอยกันคนละไม้คนละมือบ่แม่นเข้ามาแวบๆแล้ว เลื่อนผ่านบ่แมนขอแน่จากไลค์แน่จากแชร์แน่จังซี่นะให้ทั้งนนท์และกับผมนะครับที่ได้เฮ็ดผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นี่นี่เซอร์ไพรส์พี่ดูอยู่ว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับมีเซอร์ไพรส์แบบ
วันนั้น อัดรายการเนาะอัดรายการกับ
อ่า
ทีมงานทีมงานดนเพลงครับแล้วก็ครูสลาครับครูสลาพี่พีพี่วันนั้นไปไปเจอพี่คุณครูสลาพี่พีแล้วก็พี่ชมพู่
อืม
นะครับแล้วก็รายการเสื้อไผ่วันเกิดครับพี่น้องตกใจโอ้โหดีใจแฮง้ครับปลื้มใจแฮงครับ
โอ
แบบว่าบ่คิด
ผมก็อวยพรแล้วอวยพรมันเกิดให้น้องนะครับขอให้น้องนั่นสุขภาพแข็งแรงนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับที่ผ่านมาเนาะอันนี้นี่รายการนี่ก็คือ ไว้ย้อนหลังทั้งหมดเลยนะครับขอให้งานทุกอย่างนะครับปังๆร้อยวิว
แม่น
พันล้านวิวนะครับสาธุนะครับสาธุนะครับเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะ เห็นไหมนะครับ ถ้าได้ก็แรงใจจากทุกคนนี่นนท์กับซีสร้างสรรค์ผลงานเนาะหลายๆอย่างออกมาให้เห็นนะครับ
จะมีกำลังใจทำงานนะครับพี่น้อง
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแม่นบ่นะครับ
อยู่ที่นิ้วอยู่ที่นิ้วของท่านผู้ชมครับซอยเคลียร์ครับแล้วก็ซอยกดจ๊กจ๊กจ๊กให้เนี่ยนะ
แม่น ไปกดกดกดให้แน่นะครับนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ
นี่ครับมีไก่มีง่ายพี่น้องเอื้อนใส่เอื้อนหาครับราคาเป็นกันเองโทรมาคุยครับพี่น้องโทรมาคุย
ใช่ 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 นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเรียกใช่นะครับนนท์ดวลเพลงชิงทุนได้นะครับถ้ามีงานการที่ไหนเนาะ
แม่นครับ
ติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็ต่อด้วยนะครับไปเซอร์ไพรส์กับไอ้ไพ่อีกว่าแม่นตีผมได้
โอ้
ได้ข่าวแล้วก็ไปถวายเสียงอีกแม่นบ่
พอดีไปพอดีไปอ่าไปอะไรายการแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสแวะไปไปวัดอ่าวันใหม่สุปิธารามไปแวะกับพระอาจารย์เตาครับไปลงนะ นะครับถ้าถ้าพี่น้องมีโอกาสอยากให้ไปครับ
โอ้ภานุพงศ์ก็อยากไปคือกันเด้อ
อยากเดี๋ยวมีโอกาสเราเข้าไปเหมือนกัน
แต่ว่า แม่นก็อยากไปกับน้องนี่แหละว่า
งานครับ
เพราะว่าโดนๆส่วนมากก็สิเฮ็ดคอนเทนต์เนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีงานเนาะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ทักภานุพงศ์มาว่าทำไมพี่นุไม่มานะครับติดงานอีหลีนะครับติดงานผมไม่ได้ไปก็อยากสิไปมอบทุนกับน้องคือกันนะครับแต่ก็ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะงานหลายนะครับงานหลาย
อันนี้ไอ้กันยากขึ้นครับแบบว่าขายของกับถล่มทลายให้กันครับตัวนี้ครับ
<laughs> ช่วงนี้งานหลายครับต้องขอโทษขออภัยด้วยครับขอบคุณนะครับที่เชิญมานะครับขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงภานุพงศ์เนาะครับไปเจอไอ้ไพ่เป็นยังไงความรู้สึกนี่
แบบดีใจมากครับแบบพี่ไพ่น่ารัก
คนหลายปะ
คนหลายแห้งครับพี่น้องที่แรกว่าจิถ่ายรูปกับไอ้แบบแบบแต่ว่าถ่ายรูปแต่สิมีอยากแบบคุยกันแน่นี่นะแต่ว่าบ่ได้ครับพี่น้อง ก็คือเห็นใจผู้คนต่อแถวนะครับต่อแถวประมาณร้อยร้อยเมตรได้ครับเรียงหนึ่งครับปื๊ดนะครับพี่ไผ่ก็พี่ไผ่ก็แบบ แบบเขาเรียกยังล่ะแบบน่ารัก
อ่า
แบบถ่ายรูปกับทุกคนพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นว่ายืนเดี๋ยวบ่ได้ถ่ายครับถ่ายกับทุกคนจนเสร็จพี่ไผ่ถึงจะกลับ
สุดยอดครับ นี่ก็ไอดอลอีกคนหนึ่งนะครับ ของน้องนนท์ของเฮาไอดอลผมท่อมละผมติดตามผลงาน
แล้วมีโอกาสอันนี้นะ
อืม
นนท์มีโอกาสเอาของที่พี่ไผ่ชอบไปให้หน้าเวทีด้วย
อืมใช่ใช่ถ้าใครนั่นไปไปดูกันนะครับ
รู้ไหมคืออะไร รู้ไหมคืออะไร
ไปติดตามกัน
บ้านเราเรียกมะขามแปรครับ แต่ว่า
มะขามแปร
ไอ้ภาษากลางว่ามะขามเทศ
โอ้อ๋อมะขามเทศ
<laughs>
เอ้ยใช่แมนเขาเอิ้นมะขามเทศนั่นล่ะ
แม่นนั่นแหละนั่นแหละ มีโอกาสได้เอาไปให้ไอ้หน้าเวทีครับ โอ้ยมะขามแปร
บ้านเฮาเอิ้นอิหยังนะ มะขามแปรมะขามแปร
<laughs> บ้านผมเอิ้นเด้บ้านผมมะขามแปร
บ่บ่แม่นแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นมะขามป้อมนั่นมันอันคนละอันบ่
มะขามขามป้อมคนละอันครับขามป้อมจะเป็นลูกมนมน
เออ
กลมๆคนละอันคนละอันคนละอัน
โอ้อีกอันนึงเนาะเออ คนไทยก็เอิ้นมะขามป้อมไปอีกแบบนึงอีกอ้าวเอามะขามแปรแปลว่า
มะขามแปรมะขามเทศอันเดียวกัน
มะขามเทศ ไอ้ที่เป็นข้อแม่นบ่เป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเออแล้วเฮาแกะกินในมันจะเป็นสีขาว
แม่นเป็นเป็นเป็นข้อข้อข้อ แมนแมนครับ
สุดยอดมากครับ พี่ไผ่ก็น่ารัก นนท์ก็น่ารักนะครับ
น่ารักมากครับ
ขนาดผมเองนะครับ แอบแอบส่งติ๊งต่องไปหาน้องว่าขอลายเส้นไอ้ไผ่ไม่ให้ไอแน่ ขอโทษครับ
โอ้โห พี่น้องครับ
บ่ได้ครับ
เดี๋ยว
<laughs> คนหลายขนาดนั้นเลยนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวก็มีโอกาสแน่นอน แต่ว่าได้ได้ได้รูปพี่ไผ่มารูปหนึ่งพร้อมลายเซ็นมาอยู่ครับ
เออ สุดยอดมาก น่ารักมากครับ ขนาดผมเนี่ยยังอยากไปอยู่ใกล้ๆ แต่ด้วยทางนี้ทางนั้นนะครับ ก็อ่ะถ้าสมมติใครมีงานมีการนะครับ ติดต่อน้องมาเลยนะครับ พร้อมจะรับใช้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
พร้อมครับพร้อมรับใช้ทั่วประเทศครับ
นะครับ ถ้าภานุพงศ์มีโอกาสภานุพงศ์ก็สิไปติดไปหาไปเล่นกับ เอฟ ซี ของน้องนุ่นแล้วก็ เอฟ ซี ของภานุพงศ์นํนะครับ สิ่งสำคัญเนาะที่ที่ทำให้ผลงานทะลุทลายได้ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องนนท์ดวลเพลงชิงทุนแล้วก็ช่องสบายสบายสไตล์ภานุพงศ์กันด้วยนะครับนะครับ จะได้มีแห้งนะครับ
สู้งาน
แมนเหตุผลงานต่างๆออกมาเนาะอ่ามื้อนี้ก็โดนละจะได้ไปออกกำลังกายกันต่อแล้วครับ
ทำงานต่อ ต้องออกกำลังกายครับตอนนี้เตะบอล
น้องๆ น้องๆท่าแล้วเนาะน้องๆท่าแล้วนะครับเฮาสิฝากผลงานอย่างบ่
ก็พี่น้องครับก็คือผลงานเพลงก็ออกมาแล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงที่ออกมาแล้วแน่ครับเพราะว่าจะเป็นฝากข่าวสารตอนในเด้อหากนนอีกคนแน่นะครับแล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ร้องกับน้องหลิวนะครับ
อ่า
เขาเคยฮูบอฝากพี่น้องครับไปกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่อง YouTube สองเดอนะครับ
แล้วก็ที่พลาดบ่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเทปพิเศษเนาะเทปพิเศษที่นุ่นเป็นดารารับเชิญพร้อมนะครับ
ครับรอติดตาม
on air ประมาณเดือน
รอติดตามประมาณเดือนเมษาประมาณช่วงสงกรานต์
อ่า นะครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับ ที่ช่องไหนนะ
ช่องวันสามสิบเอ็ดรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ
นะครับ นี่นะครับ อย่าลืมไปรอดูรอชมกันหน้าทีวีกันเลยนะครับ on air เวลาเมษาเนาะ
ประมาณเมษาครับสงกรานต์พอดีครับ
นะครับ อ่ะ อันนี้เราก็สมควรกับเวลาแล้วนะครับ ผมสบายสบายสไตล์ภานุพงศ์กับ
นนท์ดวลเพลงชิงทุน
ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย